Co-Agency หมายความว่าอย่างไรคะ คำว่า Co-Agency เนี่ยหมายถึง Agency สองฝ่ายทำงานร่วมกัน ยกตัวอย่างเช่น ตัวแพมเองได้ทรัพย์มาจากเจ้าของห้อง ให้เอามาปล่อยเช่าหรือขาย แล้วมี agency อีกฝั่งหนึ่งที่เขามีลูกค้า สนใจที่จะเช่าห้องนี้ที่จะซื้อห้องนี้ เขาก็เลยติดต่อเรามาขอร่วมงานด้วย ค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่คะ ส่วนใหญ่แล้วค่าคอมมิชชั่นก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะหารกันที่ ห้าสิบ ห้าสิบ ยกตัวอย่างถ้าค่าคอมมิชชั่น หนึ่งแสน บาท หมายความว่า เรา ห้าหมื่น บาท agency อีกฝั่งหนึ่งก็ ห้าหมื่น บาท แต่ส่วนใหญ่แล้วเจ้าของหลายๆคนไม่เข้าใจ เจ้าของบางท่าน เป็นเจ้าของห้อง แล้วใช้คำว่า Co-Agency ซึ่งหมายความว่าการที่ Co-Agency เขามาหารค่าคอมกับ Agency ซึ่งห้องนั้นเป็นห้องของตัวเอง เจ้าของบางคนก็ยังเข้าใจผิดเยอะนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าแพมอธิบายแล้วเจ้าของก็ยังไม่เข้าใจ แพมก็จะไม่ทำการตลาดห้องนั้นนะคะ ก็จะให้เขาหาลูกค้าเอง